สวัสดีครับ ครับมาพบกับ Bunchamin Channel หรือ บี ซี เอ็ม Channel อีกครั้งแล้วนะครับ วันนี้ผมมาสอนวิธีการลง patch ภาษาอังกฤษของ Server Taiwan นะครับ ก็ ขั้นแรกเนี่ยให้เราเข้าไปที่เว็บไซต์ Blade and Soul dot org นะครับ เพื่อดาวน์โหลดตัว patch ภาษาอังกฤษ ของ ผู้ที่จัดทำไว้สำหรับ Server Taiwan ก่อน ของ วันนี้วันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคมมี patch ใหม่ของเซิร์ฟเวอร์เกมมาด้วยพอดี ก็เลยขอทำเป็นสอนวิธีสอนการลง patch ภาษาอังกฤษแบบ คลิปใหม่นะครับ <coughs> คลิปเก่าอาจจะนานแล้ว ก็ให้เราเลือกเข้าดาวน์โหลดที่ Blade and Soul Server Taiwan นะฮะ ของ Over Haun นะฮะณวันนี้นี่ ตัว patch ภาษาอังกฤษน่าจะเป็นเวอร์ชั่น ถ้าใน log เขาจะ โพสต์ว่า สิบสี่ บี นะฮะ แต่จากที่ดาวน์โหลดดูเนี่ย ปุ่มดาวน์โหลดพอเราคลิกปุ๊บเริ่มดาวน์โหลดจะเป็น สิบสี่ ซี นะฮะ ก็ให้เราดาวน์โหลดมาเลย <coughs> โอเค รอดาวน์โหลดสักครู่ครับ สำหรับการติดตั้ง patch ภาษาอังกฤษเนี่ย อันดับแรกเราก็จะต้อง อัปเดต patch ของเกมนะ ให้เป็นเวอร์ชันปัจจุบันล่าสุดก่อน เพราะไม่งั้นต่อให้เราลง patch ภาษาอังกฤษไป มันก็จะถูกข้อมูลของตัวเซิร์ฟเวอร์เกมเนี่ย เอา patch ที่เป็นชื่อไฟล์ของของตัวที่ทำการแก้ไขภาษากลับมาทับใหม่อยู่ดี มันก็จะกลับไปเป็นภาษาจีนนะ อ่าอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวิธีด้วยสำหรับที่ว่าใครที่ลง patch ภาษาอังกฤษไปแล้วอยากจะ เปลี่ยนกลับให้เป็นภาษาจีนก็ทำการโหลด patch นะฮะ หรือถ้าถ้ายังไม่มี patch ใหม่มา ซึ่งปกติ patch ของ Server Taiwan จะปิดเซิร์ฟแล้วก็อัพ patch ประมาณ อาทิตย์ละหนึ่งหนึ่งหนึ่ง วันก็คือวันพุธนะฮะ แต่ถ้าระหว่างนั้นเราต้องการแบบยกเลิก patch ภาษาอังกฤษก่อนนะบางคนก็อาจจะ ไม่ได้ backup ไฟล์ไว้อะไรเงี้ย ก็วิธีก็คือให้เราคลิกที่รูป ฟันเฟืองนะฮะ เสร็จแล้วก็เลือกอ ใน ปุ่มข้างบนเนี่ยที่มีสองปุ่มให้เราเลือกปุ่มขวา เพื่อทำการตรวจสอบ patch แล้วก็คลิกปุ่มซ้ายเพื่อเริ่มเช็คกับ patch เซิร์ฟเวอร์เกมนะฮะ ถ้าไฟล์ไหนที่ถูกทำการแก้ไขหรือไม่ตรงกับตัวเกมเนี่ย มันจะทำการดาวน์โหลดไฟล์เฉพาะไฟล์นั้นเข้ามาใหม่นะแต่ว่ามันมันจะเริ่มตรวจสอบทั้งโฟลเดอร์เลย ก็ถ้าใครจะยกเลิก patch ภาษาอังกฤษก็ใช้วิธีนี้ก็ได้นะ ถ้าไม่ได้สำรองไฟล์ไว้ แต่ว่าจะใช้เวลาดาวน์โหลดใหม่สักระยะหนึ่งกันก็อาจจะ ห้า นาที สิบ นาทีแล้วแต่ความเร็วเน็ตหรือความเร็วของเซิร์ฟเวอร์ที่จะให้ดาวน์โหลดณตอนนั้นนะฮะ โอเคนะถ้าคลิกปุ่มนี้นะเป็นการเช็ค ไฟล์ที่เราทำการแก้ไขหรือลง mod อะไรไปเงี้ยบางทีมัน พลาดหรือมันไม่สวยมัน มีปัญหาอย่างเงี้ยฮะให้เราเช็คแล้วก็โหลดโหลด patch จากเซิร์ฟเวอร์เกม ลงมาทับใหม่เพื่อเพื่อเหมือนเป็นการ กู้คืนนะฮะ อันนี้ผมจะไม่กดให้ดูนะเพราะว่ายังไม่ได้ลง mod หรือแก้ไข ก็ถ้าใครอยากจะเปลี่ยนกลับก็คลิกได้เลยนะฮะแต่รอรอเวลาดาวน์โหลดสักครู่ โอเค อันนี้ผมอัพ patch อัพอัปเดต เกมตัวเกมล่าสุดแล้วก็สามารถติดตั้ง patch ภาษาอังกฤษได้เลยนะฮะหรือใครจะลง mod ก็ก็ทำหลังจากนี้เหมือนกัน ก็เมื่อดาวน์โหลดไฟล์สำหรับ <coughs> ติดตั้ง patch ภาษาอังกฤษมาแล้วให้เราดับเบิลคลิกเลย ตัวนี้จะเป็น สิบสี่ ซี นะฮะ เราก็คลิก next แล้วก็เล้าเลือกตำแหน่งที่เราติดตั้งตัว client ของตัวเกมไว้ ตรงนี้นี่สำคัญมากเลยคือถ้าเราเลือกไม่ถูกตำแหน่ง เกมเนี่ย บางคนก็ก็เข้าไปในเกมแล้วมันไม่เปลี่ยนให้ ก็ให้อันนี้ผมจำได้ว่าผมติดตั้งไว้ที่ไดดีโฟลเดอร์ชื่อว่า Blade and Soul นะ ส่วนไอ้ที่อยู่ด้านหลัง Blade and Soul Server Game เนี่ยอาจจะเป็นภาษาจีนนะฮะตรงนี้ หรือถ้าใครไม่ได้ใช้ System Location เป็นไต้หวัน ก็อาจจะเป็นตัวอักษรภาษาไทยให้เราลบ ด้านหลังทั้งหมดเลย เพื่อที่ว่ามันจะได้ติดตั้งถูกตำแหน่งนะฮะถ้าเรามีโฟลเดอร์ซ้อนสองชั้นเนี่ย ตำแหน่งติดตั้ง patch ภาษาอังกฤษมันจะมันจะไม่ตรงนะฮะ ให้เราลบเฉพาะเหลือเท่าที่โฟลเดอร์เกมของเรา อยู่เท่านั้นในชั้นแรกก็คลิก next ไป ตัวนี้เป็นเลือกโลโก้เฉยๆเราเลือกอันไหนก็ได้ อันนี้เป็นตัวต้นฉบับ ตัวนี้เป็นของ patch ภาษาอังกฤษที่เราทำ แล้วก็ ตัวตั้งแต่เวอร์ชัน สิบสี่ บี สิบสี่ ซี เนี่ย เขาจะมี patch เป็น mod ฮะ mod ของสำหรับ texture ของตัวละครที่อาจจะเป็นตัวละครเพศหญิง จินกรแล้วก็คุณนะฮะ มีแบบโน้ตด้วยนะ <laughs> ถ้าใครชอบก็ ก็ติดตั้งได้ผมลงแบบเป็น none แล้วกันเพื่อไม่ให้มันเป็น default ไว้ คลิก next ไป ก็ install รอ copy ไฟล์สักครู่ ไม่นาน ถ้าเราเลือกโฟลเดอร์ ติดตั้งเกมถูกต้องนะสำคัญเลยตรงนี้ตอนติดตั้งเกมเนี่ยเราจะต้องจำให้ได้เลย เพราะว่า ไอคอนเนี่ยมันไม่ได้บอกไว้ว่าเราติดตั้งไว้โฟลเดอร์ไหน ซึ่งผมเองก็ไม่ทราบวิธีเช็คเหมือนกันว่าโฟลเดอร์แท้ๆของเราไหนอันนี้ต้องอาศัยความจำของแต่ละคนแล้วโอเคกด finish เมื่อเราอัพ patch เสร็จเรียบร้อยเนี่ย ผมพบปัญหาในตัว patch ภาษาอังกฤษเวอร์ชัน สิบสี่ ซี จริงๆ มันก็มีตั้งแต่ สิบสี่เฉยๆตั้งแต่ สมัยก่อนแล้วนะฮะที่เราติดตั้งมันจะคน ติดตั้งเขาไม่แน่ใจว่าเจตนาแทรกไฟล์ เป็น อ่า เป็นเหมือนมันมันมันแวร์หรือว่าพวกโทรจันอะไรตรงนี้ป่ะผมไม่แน่ใจนะ อันนี้อันนี้ไม่ ไม่ไม่สามารถ ทราบได้จริงๆแต่มันก็มีปัญหาแล้วก็รบกวน การทำงานของเครื่องอยู่สัก พอสมควรกัน เช่น process มันใช้ ดึงแรมไปจำนวนหนึ่งอาจจะ ห้าสิบ เมก หกสิบ เมกเนี้ยสำหรับใครที่แรมเครื่องใครที่แรมแรมไม่เยอะมาก ก็อาจจะมีปัญหาเวลาเล่นเกมแบบกระตุกหรือ lag อะไรเงี้ยก็ อ่ามันจะมีมีใน สิบสี่ ซี เนี่ยผมเช็คดูแล้วมันจะมีสอง สองไฟล์ ก็ให้เราอ่า เนี่ยฮะคลิกขวาที่ taskbar ด้านล่างเลือกเปิด Task Task Manager นะฮะขึ้นมา แล้วก็คลิกดูที่แท็บนี้นะฮะ แท็บ Process จะมี อ่า process ที่รันอยู่เนี่ย ตัวอื่นเราไม่ต้องไปยุ่งที่ที่เราจะต้อง ลบปิดหรือหยุดการทำงานของมันไม่ให้มันรบกวนนะฮะอ่าคือชื่อว่า F N A U dot exe นะฮะ ตัวนี้ให้เรา end process ไปเลย ตัวนี้นี่ทำให้เหมือนเมาส์คลิกอยู่ตลอดเวลา แล้วก็เหมือนได้ยินเสียงติ๊ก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 อะไรเงี้ยให้เรา หยุดการทำงานของมัน แล้วก็ เข้าไป ลบที่ อโปรแกรม แล้วก็เลื่อนไปตรง Startup นะฮะ นี่ฮะเดิมทีมันเป็นอย่างนี้ให้เราคลิก Startup มันจะขยายออกมา ก็มี สอง ตัวนี้เนี่ยที่แถมมาจากแพทภาษาอังกฤษ ให้เราลบออกไปทั้ง สอง ตัว delete อ่า อีกตัวหนึ่ง Bonjour Bonjour นี้รู้สึกว่าเขาจะเอาออกไปแล้ว แต่ว่าตัว shortcut Startup เนี่ยมันยังสั่งให้รัน ให้เราลบออกไปทั้งคู่เลย FNAU ก็ด้วยนะฮะ ลบนี่นะฮะสองตัวนี้นะ ให้ลบออกไป empty ไปเลย เพื่อให้หยุดทำงาน แล้วก็คราวนี้เราก็เข้าไปในโฟลเดอร์เกมของเรา ติดตั้งไว้ที่ ไดรฟ์ D Blade and Soul เนี่ยนะฮะ โฟลเดอร์เกมนี่ก็คือมีนี่นะฮะ มีโฟลเดอร์ bin อ่าเป็นตัว เกมการ์ดหรืออะไรที่สั่งให้รันเกมนะแล้วตัวตัว patch ของ texture ของตัวละครของแผนที่ของอะไรต่างๆใน content อย่างเงี้ยอันนี้คือโฟลเดอร์เกมนะก็ให้เราเข้าที่โฟลเดอร์ bin แล้วก็ลบ ถ้ามี Bonjour คือ จริงๆน่าจะเป็นภาษาฝรั่งเศสนะ Bonjour อะไรนะ ตัวนั้นให้ลบออกด้วยแต่ใน สิบสี่ ที่รู้สึกไม่ไม่มีนะที่พบมีอยู่ไฟล์เดียว F N A U dot E E ลบออกไปเลยนะ กด delete ลบไปเลย ตัวนี้ไม่ไม่ใช่ไฟล์เกมนะแต่เป็นตัวที่มาพร้อมกับตัวแพทภาษาอังกฤษซึ่งรบกวนการทำงานอยู่ ของเครื่องอ่าเมื่อเราลบออกแล้วเนี่ยเราลองเข้าเกมดูว่า เราติดตั้งถูกไหมแล้วมันเปลี่ยนให้เราหรือยัง โอเค กด start ของนะฮะ สำหรับ ใครที่ ทำถูกต้องทุกอย่างแล้ว <coughs> เช่นโฟลเดอร์เกมเราติดตั้งไว้โฟลเดอร์เดียวไม่ได้ ติดตั้งไว้หลายโฟลเดอร์แล้วอย่างเงี้ยแล้วก็เข้าไปดูให้เกมยังไม่เปลี่ยนเนี่ยบางทีลอง restart เครื่องสักครั้งนะ นี่ผมไม่แน่ใจเห็นบางคนบอกว่าทำแล้วก็ได้ สำคัญเลยคือโฟลเดอร์เกมเราต้องติดตั้งให้ถูก ซึ่งบางคนเนี่ยจะ เวลาติดตั้งครั้งแรกติดตั้งตัวเกมแล้วก็ไว้ที่นึงไอดีบ้างอพอ คลิกจากตัว launcher มันให้โหลดใหม่แล้วติดตั้งอีกโฟลเดอร์หนึ่งบ้างก็อยู่ใน C บ้างอะไรเงี้ยเนี่ยสำคัญเราจะต้องตรวจเช็ค ซึ่งคนอื่นอาจจะไม่รู้ด้วยว่า ตัว โฟลเดอร์เกม ของเครื่องตัวเองนั้นลงที่ไหนมันก็ไม่ได้มี shortcut หรือมีอะไรบอก อันนี้ผมจำได้ ก็คือเราจะต้องจำของเราเอง โอเคเข้ามา ในเกมนะลองดูอ่าถ้าเปลี่ยนเป็นแพทภาษาอังกฤษแล้วเนี่ยจะขึ้นอ่าให้กดยอมรับเป็นภาษาอังกฤษเลยไม่ได้เป็นภาษาจีนนะ อ่าฮะเราก็มาดูปุ่มต่างๆก็เปลี่ยนแล้วนะเป็นภาษาอังกฤษแล้วนะผมสตาร์ทเกมเวลาเรียกตัวละครก็ขึ้นแล้วนะ อันนี้คือลงถูกต้อง ถูกโฟลเดอร์นะ อ่าวิธี เช็คอีก เช็คอีกกรณีหนึ่งกรณีที่เราลงแล้วบางทีมันไม่ถูกโฟลเดอร์อย่างเงี้ยเราก็ลองเข้าไปที่โฟลเดอร์เกมนะ ถ้ามันมีอ่าโฟลเดอร์ อะไรแปลกปลอมเข้ามาในโฟลเดอร์เนี้ยแล้วลองคลิกเข้าไปดูหรือใน Content bin S อย่างเงี้ย ในคุก พี ซี มีอะไรเพิ่มขึ้นมาเปล่าที่เป็นโฟลเดอร์นะ ถ้าไม่มี ก็ไม่มีปัญหาอะไรแต่ถ้ามีก็คือเราก็เข้าไปเอาไฟล์ในนั้นนะมาก๊อปลง ซึ่งตัวไฟล์ที่สำคัญในการเปลี่ยนภาษาในตัวเกมนะ ก็จะอยู่ในโฟลเดอร์ อ่าเดี๋ยวผมเข้าให้ดูใหม่ จากสมมติว่าเราติดตั้งไว้โฟลเดอร์เกมโฟลเดอร์นี้นะ ก็เข้าไปในโฟลเดอร์ content โฟลเดอร์ local แล้วก็ตัว N C Taiwan นะ กับ Chinese T อ่าแล้วก็ตัวโฟลเดอร์ data อีกทีนะฮะ อันนี้นะฮะ ในตำแหน่งที่เราจะสมมติว่าเรามีไฟล์ xml.dat เนี่ย ที่ทำการแก้ไขอ่าแก้ไขให้เป็นภาษาอังกฤษแล้วของเซิร์ฟใดๆก็ตาม ถ้ามันรองรับกับ Server Taiwan เราก็ copy เฉพาะไฟล์ xml.dat นั้นมาลงทับตัวต้นฉบับของไต้หวันได้นะฮะ อ่า แต่ก่อนก่อนจะลงทับเนี่ยควรจะ backup ไว้ผมทำเป็น zip ไฟล์เก็บไว้กรณีเราจะแก้แก้แก้ไขกลับมาเป็น patch ภาษาจีน ถ้าเช่นเราบางทีต้องทำ quest อะไรบางอย่างที่ patch มันยังมี bug อยู่เนี่ย patch ภาษาอังกฤษมี bug เช่นช่วงจุติเลเวลสี่ห้าหรืออะไรอย่างเงี้ยนะฮะ หรือ quest อ่า quest ที่ทำแล้วได้ลูกแก้วอะไรเงี้ย บางทีมันก็มี bug แต่ตัว สิบสี่ ซี นี่ผมยังเล่นไม่ถึงนะก็เลยไม่แน่ใจว่ามันจะได้ทำการแก้ไขหรือยังครับ ก็ให้เรา backup ต้นฉบับไว้ก่อนนะอาจจะเป็นไฟล์ zip ในโฟลเดอร์เดียวกันก็ได้ แล้วก็เราก็เอาไฟล์ xml.dat ที่เป็นภาษาอังกฤษ copy ลงทับเลย จะเปลี่ยนกลับก็ก็อ่าก็เอานี่ฮะก็ตัวต้นฉบับแตกออกมาทับตัวภาษาอังกฤษได้ ตัววิธีนี้ก็ง่าย ซึ่งค่อนข้างจะไวกว่าที่เราจะไปเช็ค patch กับเซิร์ฟเวอร์เกมแล้วก็ดาวน์โหลดไฟล์ใหม่ทั้งหมด จะใช้เวลานานถ้าตัวนี้แค่ใช้เวลาแค่แป๊บเดียว โอเคครับ ก็ สำหรับ ปีหน้านั้นผมก็อาจจะมี mod ทยอยทำออกมาของเผ่าอื่นๆเพื่อ ใครที่ไม่ได้เล่นตัวที่ผมเล่นอยู่นะ จะได้มี mod ใช้บ้าง ซึ่งจริงๆมันก็มี ตัว mod ตัวอะไรที่มันใช้สำหรับ หกสิบสี่ บิตอยู่ แต่พอดีผมใช้ Windows เซเว่น สามสิบสอง บิต ซึ่งใช้ตัวนั้นไม่ได้ ตัวเกมการ์ดมันตรวจเจอแล้วก็ปิดตัวเกม หลายๆคนน่าจะเจอปัญหาเดียวกัน ก็เลยทำเป็น mod ที่เป็นไฟล์สำหรับลงทับตัวต้นฉบับนะ แล้วก็เข้าเล่นเกมได้ปกติไม่มีปัญหาเกมการ์ดตรวจไม่เจอ ชุด flare ต่างๆนะไม่ได้มีผลกับตัวเกมอะไร มีแค่ความสวยงามเดียวนะเพราะว่าการเล่นก็ ส่วนหนึ่งเราก็อยากเล่นตัวละครที่แต่งชุดสวยๆบางทีมันก็เป็นชุดที่หาไม่ได้ในตัว Item Mall หรืออ่าบางทีมันก็อาจจะ มีราคาสูงไปสักหน่อย ก็ถ้าใครมีกำลังทรัพย์มี อยากสนับสนุนตัวเกมให้เขาผู้พัฒนา เขาทำออกมาให้ อยู่ เปิดเซิร์ฟเวอร์ให้เราเล่นไปนานๆก็สนับสนุนเขาได้นะครับ ส่วนตัว mod นี้ก็สำหรับใครที่ที่อยากจะเล่นสนุกอย่างเดียวก็ อ่าก็สามารถลงได้ วิธีลงก็เดี๋ยวจะบอกในคลิปต่อๆไปนะฮะ